ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะหลายจังหวัดน้ำไหลเข้าท่วมตัวเมืองนะคะแต่ว่าที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะด้วยศักยภาพของการระบายน้ำผ่านคลองดีเก้าทำให้น้ำไม่ไหลเข้าท่วมเมืองเพชรบุรีไปติดตามจากรายงานค่ะ
ช่วงฤดูฝนของทุกปีชาวจังหวัดเพชรบุรีจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยบ่อยครั้ง เพราะฝนที่ตกหนักจะเกิดภาวะน้ำป่าไหลหลากจากแม่น้ำเพชรบุรี ห้วยแม่ประจันและห้วยผาด โดยน้ำส่วนที่เกินกว่าที่แม่น้ำเพชรบุรีจะรับไว้ได้ จะไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่การเกษตร สร้างความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ประชาชน อย่างเช่นหลายปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเห็นปัญหาถึงความเดือดร้อนของราษฎร จึงทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาปรับปรุง คลองชลประทานในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี ซึ่งทำหน้าที่เป็นคลองระบายน้ำ เมื่อเกิดอุทกภัยช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วม จังหวัดเพชรบุรีได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณ ซึ่งได้จัดสรรจากงบกลางในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพื่อสนองพระราชดำริ โดยให้กรมชลประทานดำเนินการขุดลอกคลองส่งน้ำดีเก้า เพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำ ให้สามารถไหลลงทะเลได้อย่างรวดเร็ว และสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้มากขึ้น ป้องกันอุทกภัยในเขตจังหวัดเพชรบุรี ในพื้นที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ โดยมีอัตราการระบายน้ำ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
คลองดีเก้าเนี่ยช่วงน้ำหลากที่ผ่านมาในช่วงวันที่เก้าที่สิบที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าปริมาณน้ำมาที่เหนือเขื่อนเพชรเนี่ยค่อนข้างมาก คลองสายนี้ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีทำให้ปริมาณน้ำ ลดลงจากหน้าเขื่อนเพชรอย่างรวดเร็วนะครับปริมาณน้ำที่ลงไปในตัวเมือง ก็มีปริมาณค่อนข้างมาก ซึ่งจะเห็นว่าจากที่ปริมาณค่อนข้างมากเนี่ยไม่มีปริมาณน้ำส่งไปส่งไปด้านท้ายเพื่อจะไปดันก้อนน้ำก้อนใหญ่ก้อนนั้นให้ไปในตัวเมืองอย่างรวดเร็วได้ เพราะนั้นคลองคลองสายนี้เป็นคลองที่สามารถที่จะตัด แรงผลักดันทางด้านท้ายได้เป็นอย่างดี
กรมชลประทานได้น้อมนำพระราชดำริมาดำเนินการในแผนจัดการน้ำเพื่อแบ่งรับน้ำส่วนหนึ่งจากคลองชลประทานสายสามและหน่วงน้ำหน้าเขื่อนเพชรตำบลท่าคอยเมื่อน้ำถูกผันไหลเข้าสู่คลองดีเก้าจะไหลลงทะเลอ่าวไทยระยะทางน้ำประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรโดยปีนี้ปริมาณน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมาเพราะฝนที่ตกมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงสัปดาห์ทำให้เขื่อนเพชรที่รับน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีห้วยแม่ประจันและห้วยผากมีปริมาณน้ำรวมกันเป็นจำนวนมากกรมชลประทานและกองทัพเรือต้องเร่งนำเครื่องผลักดันน้ำให้ออกสู่ทะเลโดยเร็วส่งผลให้ปริมาณน้ำดังกล่าวได้ลดลงอย่างรวดเร็วใกล้กับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
จากเดิมเนี่ยหมู่บ้านวังขุนด่านเราเนี่ยน้ำมันจะไหลลงแม่น้ำเพชรบุรีด้านหลังติดกับเกาะตะกัวท่าเหวนะครับน้ำมันจะท่วมออกมาใช้แม่น้ำเพชรอ่ะมันอยู่ระดับสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ตั้งแต่สร้างของมาเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะก็น้อยลงนะครับในเรื่องที่ว่าน้ำมันจะท่วมขังนะเพราะว่าการระบายของชลประทานเนี่ย ระบายน้ำในระยะเวลาสั้นๆอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ยุบลงแต่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มีของเส้นเนี่ยนะน้ำจะขังอยู่ประมาณสัก เดือนหนึ่ง
จากการระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วได้ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรซึ่งต่างจากหลายปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่น้ำเข้าท่วมตัวเมืองเพชรบุรีทำให้เกิดความเสียหายแต่ปีนี้น้ำไม่ไหลเข้าตัวเมืองส่วนหนึ่งเกิดจากศักยภาพของการระบายน้ำผ่านคลองดีเก้าทำให้น้ำไหลลงทะเลได้อย่างรวดเร็วแต่ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดเพชรบุรีสร้างความมั่นใจและคลายความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีลงได้ ทีมข่าว NBT Kanchanaburi รายงาน
ขอบคุณทีมงานจาก NBT Kanchanaburi ด้วยค่ะ